ทำไมเราถึงต้องเช็ดสะดือเด็กอะ
เราทำความสะอาดไม่ดีมันก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้
ในเรื่องของการอาบน้ำลูกน้อยหลังคลอดเนี่ยค่ะคุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะ
มีความเสี่ยงที่จะตัวเย็น
ทำไมต้องมีการอุ้มให้ลูกเลยด้วยคะค่ะ
เขาจะมีปัญหาเรื่องของการย่อย เขาจะเริ่มรู้สึกอืดแน่นท้อง
การฉีดวัคซีนกับเด็กเนี่ยค่ะจำเป็นขนาดไหนคะคุณหมอ
มันมีเชื้อโรคมากมายที่พร้อมจะจู่โจม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Happy Family Classroom นั่นเองค่ะสำหรับ EP 6 ของเรานะคะน่าสนใจมากๆค่ะ1วันพันเรื่องกับการดูแลลูกน้อยหลังคลอดที่คุณแม่ควรรู้นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณหมอที่จะมาให้ความรู้กับเรานั่นก็คือคุณหมอชะเอมนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอชะเอม
สวัสดีค่ะคุณโอเล่
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงทิติพันธ์ชัยวงศ์รุ่งเรือง เป็นแพทย์เฉพาะทางสูตินรีเวชประจำ happybirth clinic ค่ะ ใน EP สุดท้ายเรื่องของการดูแลลูกน้อย
ค่ะ
มันก็จะมีดีเทลเล็กๆน้อยๆที่หมออยากจะฝากถึงคุณแม่มือใหม่นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมของใช้สำหรับลูกน้อยแล้วก็คุณแม่เนาะ แล้วก็เรื่องของการห่อตัว
งั้นเดี๋ยวเป็นหมวดแรกก่อนละกันค่ะเป็นหมวดข้าวของเครื่องใช้ของลูกน้อยอะค่ะคุณหมอ
จะเป็นหมวดเครื่องแต่งกายนะคะ เสื้อเด็กอ่อนก็จะเป็นแบบผูกหรือว่าแบบป้ายที่ใส่ได้ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงแรกเขาอาจจะมีเรื่องของสายสะดือที่ยังไม่หลุดนะคะ กับคุณแม่มือใหม่ก็ใส่ง่ายๆหน่อย
ค่ะ
มีผ้าห่อตัวเนาะ มีผ้าอ้อมนะคะ
ค่ะ
อุปกรณ์ให้ความอบอุ่น มีหมวกนะคะ
ค่ะ
ถุงมือ ถุงเท้า ถ้าเป็นกรณีคุณแม่ห้องแอร์
ค่ะ
ก็เป็นชุดหมี ชุดให้นอน ชุดนอนหมีค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามากันที่หมวดถัดไปคือหมวดให้นมลูกกันบ้างค่ะ
หมวดเนี้ยของเยอะหมอจะขอพูดเผื่อในกรณีคุณแม่สายปั๊มนมนะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าเต้าอย่างเดียวเนาะมันก็จะประกอบไปด้วยขวดนม
ค่ะ
ขวดนมก็คู่กับการล้างขวดนม มีแปรงล้างขวดนม
ค่ะ
นะคะ น้ำยาล้างขวดนม เครื่องนึ่งขวดนมถุงเก็บน้ำนมเครื่องปั๊มนม
ค่ะ ค่ะ
กระเป๋าไว้เก็บอุณหภูมิ ถุงที่คุณแม่เก็บน้ำนม
ค่ะ
ไว้นอกสถานที่เนาะ มีเสื้อชั้นในให้นม
ค่ะ
นะผ้าคลุมให้นม แล้วก็หมอนให้นมในกรณีเข้าเต้านี่จะตัวช่วยได้มาก
ค่ะ
อีกอันนึงเป็นตัวช่วยเป็นจุกหลอกของน้อง
ค่ะคุณหมอต่อไปเป็นโหมดเครื่องนอนของลูกอะค่ะ
อันนี้ง่ายๆ ก็มีเบาะนอน
ค่ะ
มีเตียงนอน แล้วก็ผ้าห่ม จริงๆใน1ขวบแรกยังไม่แนะนำใช้หมอนค่ะเพราะว่าน้องกระดูกยังอ่อน
ค่ะ
นอนราบจะปลอดภัยสุด
โอ้ ทีนี้เดี๋ยวเราไปกันที่โหมดการเดินทางกันบ้างคุณหมอ
สายท่องเที่ยวใช่ไหม
ถูกต้อง
แน่นอนคาร์ซีทสำคัญต้องเตรียมนะคะแล้วก็มีรถเข็นเด็กอันนี้ก็จะผ่อนแรงได้มากเนาะเวลาออกนอกสถานที่
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
มีเป้อุ้มนะคะแล้วก็กระเป๋าเก็บสัมภาระคุณแม่คุณลูก
อืม ต่อไปเป็นโหมดการดูแลรักษาค่ะคุณหมอ
อันนี้เผื่อลูกเจ็บไข้ได้ป่วยเราปฐมพยาบาลไว้ก่อนปรอทวัดไข้เนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบทั้งดิจิตอลนะคะหรือว่าแบบแมนนวลแล้วก็ครีมป้องกันพวกผดผื่นต่างๆนะคะที่ดูดน้ำมูกแต่ว่าใดๆถ้ามีปัญหาอย่าเพิ่งรักษาเอง
ถูกต้อง อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็แนะนำปรึกษากุมารแพทย์
อยากให้คุณหมอช่วยอธิบายการห่อตัวค่ะว่ามีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ในเด็กอ่อนเนี่ยเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิร่างกายของเขายังไม่ค่อยดีมีโอกาสจะตัวเย็นได้ง่ายนะคะการห่อตัวเราจะใช้ได้หลายกรณีอย่างเช่นตอนที่จะสระผมให้น้อง
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ห่อตัวไว้ก่อนแล้วค่อยสระผมอันที่สองอย่างเช่นตอนออกจากบ้านพาน้องไปฉีดวัคซีนหาคุณหมออย่างเงี้ยค่ะการห่อตัวก็ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นปลอดภัย
ค่ะ อืม
นะคะอีกกรณีหนึ่งก็อย่างเช่นเวลาตอนที่พาเขานอนน้องยังเคยอยู่ชินกับการที่อยู่ในท้อง
อา
เนาะมันเป็นที่แคบ
ค่ะ
การห่อตัวก็จะทำให้เขารู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
คุ้นเคย
คุ้นเคยเทคนิคการห่อตัวจะมีได้หลายวิธีแต่คุณพยาบาลจะมาสาธิตให้ดูว่าทำยังไงให้ห่อได้อย่างถูกต้อง
อา ค่ะ
การห่อตัวแบบคลุมศีรษะท่านี้จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับศีรษะของลูกน้อยนะคะเหมาะสำหรับช่วงหน้าหนาวหรือว่าตอนที่คุณแม่พาน้องออกจากบ้านอย่างเช่นตอนไปหาคุณหมอเพื่อฉีดวัคซีนเป็นต้น ท่าที่2เป็นท่าห่อตัวแบบไม่คลุมศีรษะท่านี้ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นตอนที่ห่อตัวน้องก่อนที่จะสระผมหรือว่าช่วงที่จะดูดเสมหะเป็นต้น ขั้นตอนแรกของการอาบน้ำของน้องคือการสระผม ให้คุณแม่ถอดเสื้อผ้าของน้องออก แล้วก็ห่อตัวของน้อง ท่าที่ใช้ในการสระผมก็คือให้คุณแม่ประคองศีรษะแล้วก็ท้ายทอยของน้อง นิ้วโป้งและนิ้วกลางของคุณแม่จะปิดใบหูเพื่อไม่ให้น้ำเข้า จากนั้นใช้ฟองน้ำชุบน้ำเช็ดที่บริเวณใบหน้าของน้อง จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำเช่นเดียวกัน เช็ดที่ศีรษะที่ผม แล้วก็ใช้แชมพูสระผมค่อยๆชโลม จากนั้นก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำค่อยๆล้างฟองออกให้สะอาด เมื่อคุณแม่สระผมให้น้องเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งพาน้องไปอาบน้ำนะคะ ให้พาน้องมาเช็ดผมให้แห้งก่อน มิเช่นนั้นน้องจะตัวเย็นได้
ในเรื่องของการอาบน้ำลูกน้อยหลังคลอดเนี่ยค่ะคุณหมอมีวิธีแนะนำยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเด็กทารกอะค่ะ มีความเสี่ยงที่จะตัวเย็นเนาะวิธีการอาบน้ำก็จะมีสเต็ปที่จะป้องกันไม่ให้เขาตัวเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือร่างกายเขาอะคอยังไม่แข็งเนาะ แล้วก็เรื่องของการที่คุณแม่ยังมือใหม่
อา
ว่าจะจับยังไงให้ถูกไม่กลัวน้องตกน้ำเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นวิธีที่เราจะมาสอนกันในวันนี้ เดี๋ยวคุณพยาบาลจะเป็นคนสาธิตให้ดูนะคะ ท่าที่ใช้อาบน้ำให้น้องนะคะ ก็คือประคองตัวน้องอยู่บนข้อมือของคุณแม่ ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้สอดใต้รักแร้ นิ้วมือที่เหลือจะประคองลำตัว ก่อนที่จะพาน้องลงน้ำนะคะ ใช้มือข้างหนึ่งล็อกข้อเท้าของน้องไว้ก่อนนะคะ จากนั้นใช้น้ำชโลมที่ลำตัว แล้วก็ใช้สบู่ฟอกตามลำตัว ซอกคอ จักแร้ ขาหนีบให้สะอาด เสร็จแล้วก็ใช้น้ำทำความสะอาดล้างฟองออก เราจะเปลี่ยนมาล้างทำความสะอาดด้านท่าคว่ำนะคะ ด้านหลังของน้อง ใช้มืออีกข้างประคองหัวไหล่ เอานิ้วมือสอดใต้รักแร้ นิ้วมือ3นิ้วที่เหลือจะประคองลำตัว ให้คางของน้องเกยอยู่ที่ข้อมือของคุณแม่นะคะ เราจะไม่กดที่บริเวณคอของน้องเดี๋ยวจะหายใจไม่ออก แล้วก็ใช้ฟองน้ำชุบน้ำเนี่ยค่ะ ชโลมน้ำอีกครั้งหนึ่ง ใช้สบู่ทำความสะอาดบริเวณลำตัวเหมือนเดิมเลยค่ะ เน้นบริเวณซอกคอ แล้วก็บริเวณก้นล้างให้สะอาด ใช้ฟองน้ำล้างน้ำให้สะอาดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าว่าข้างหน้ายังไม่สะอาดเราก็สามารถพลิกตัวกลับมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะพาน้องไปเช็ดตัวให้แห้งค่ะ ล็อกขาน้องไว้ด้วยนะคะ
ทีนี้คุณหมอมีคนอยากจะทราบมากเรื่องการเช็ดสะดือเด็กอะค่ะทำไมเราถึงต้องเช็ดสะดือเด็กอะคะมีความสำคัญยังไงบ้างเอ่ย
step การเช็ดสะดือที่พูดถึงอ่ะมันคือสะดือช่วงที่น้องสะดือยังไม่หลุดหลังคลอดเนี่ยเขายังมีสะดือที่ยังมีส่วนที่ติดอยู่กับเขาที่เรายังตัดไม่หมดจริงๆเรารอให้มันหลุดเองค่อยๆแห้งหลุดเองตามธรรมชาติมันเหมือนคล้ายๆกับขั้วของผลไม้อะค่ะวันแรกๆก็สดเนาะแล้วมันก็ค่อยๆแห้งแล้วเขาก็หลุดออกไป
ค่ะ ใช้เวลานานไหมคะคุณหมอ
ใช้เวลาประมาณ 7-10 วัน เวลาอาบน้ำ
ค่ะ
บางคนจะกลัวเรื่องของการน้ำเข้าจริงๆให้อาบน้ำปกติเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วตรงซอกสะดือที่เขายังไม่หลุดนะคะมันก็จะมีความชื้นมีเซลล์ผิวหนังที่หลุดลอก
ค่ะ
ไปสะสมหมักหมมถ้าเกิดเราทำความสะอาดไม่ดีมันก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้น้องสะดืออักเสบเพราะฉะนั้นคุณแม่ค่ะต้องหมั่นเช็ดให้แห้งหลังอาบน้ำนะ
ค่ะ
ส่วนวิธีการเช็ดสะดือมันจะมีเทคนิคยังไงเดี๋ยวคุณพยาบาลจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ขั้นตอนถัดไปเราจะมาเช็ดสะดือให้น้องนะคะให้คุณแม่ใส่ผ้าอ้อมให้น้องให้เรียบร้อยให้เว้นบริเวณสะดือเอาไว้อุปกรณ์ที่ใช้ในการเช็ดสะดือก็จะมีไม้พันสำลีแล้วก็ 70% แอลกอฮอล์ให้เทแอลกอฮอล์ลงบนไม้พันสำลีจากนั้นให้ใช้มือยกสายสะดือที่ยังไม่หลุดค่อยๆใช้ไม้พันสำลีเช็ดโคนสะดือของน้องรอบๆให้สะอาดบริเวณร่องตรงนี้จะมีทั้งน้ำแล้วก็คราบผิวหนังนะคะเช็ดออกให้หมดนะคะเช็ดให้สะอาดมิฉะนั้นอาจจะเกิดการอักเสบได้นะคะ เช็ดตาของน้องก็เป็นจุดสำคัญนะคะเราจะใช้สำลีปราศจากเชื้อแล้วก็น้ำต้มสุกเป็นการทำความสะอาดของตาน้องวิธีการจับสำลีให้คุณแม่หยิบมาแบบนี้นะคะแล้วก็เทน้ำต้มสุกลงไปในสำลีจับสำลีแยกออกมาแบบนี้ใช้สำลีเช็ดจากหัวตาไปหางตาเช็ดไปทางเดียวกันนะคะครั้งเดียวถ้ายังไม่สะอาดให้ใช้สำลีก้อนใหม่มาเช็ดนะคะไม่เช็ดกลับไปกลับมาหรือว่าใช้สำลีก้อนเดิม ส่วนการทำความสะอาดในช่องปากเราก็จะใช้ผ้าก๊อซพันนิ้วของคุณแม่ ชุบกับน้ำต้มสุก เช็ดที่ลิ้นเหงือกแล้วก็กระพุ้งแก้มของน้องให้สะอาด
ทำไมต้องมีการอุ้มให้ลูกเลยด้วยคะคุณหมอมีความจำเป็นหรือว่าสำคัญขนาดไหนต่อสุขภาพของลูกอะคะ
ในช่วง3เดือนแรกของน้องที่กินนมแม่ค่ะเขาจะมีปัญหาเรื่องของการย่อยหรือว่าช่วงที่ดูดนมเข้าไปก็จะเกิดแก๊สในกระเพาะเขาจะเริ่มรู้สึกอืดแน่นท้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
นำพาไปสู่การร้องงอแง
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของการให้อุ้มเรอ เนาะเป็นการระบายแก๊สออกผ่านทางกระเพาะอาหารออกมาน้องก็จะสบายตัวมากขึ้นเดี๋ยววิธีการเนี่ยค่ะเดี๋ยวคุณพยาบาลจะเป็นคนช่วยสาธิตให้ดู
ค่ะ
ว่ามีท่าต่างๆอะไรบ้าง ท่าอุ้มพาดบ่าท่านี้ก็จะให้ลูกหันหน้าเข้าลำตัวเรามือข้างหนึ่งประคองศีรษะวางลูกไว้บนบ่าอีกข้างหนึ่งประคองที่ลำตัวจากนั้นก็ใช้มือลูบหลังน้องเบาๆจนกว่าน้องจะเรอออกมานะคะ ท่านี้เป็นท่าอุ้มเรอในท่านอนคว่ำใช้มือข้างที่ถนัดค่อยๆประคองคอของน้องแล้วก็ค่อยๆจับน้องคว่ำลงมืออีกข้างค่อยๆลูบหลังน้องเบาๆเพื่อให้น้องเรอออกมานะคะ เป็นท่าอุ้มเรอท่าสุดท้ายก็คือให้น้องนั่งบนตักของคุณแม่ใช้มือของคุณแม่ประคองคอของน้องจากนั้นโน้มตัวน้องไปข้างหน้าเล็กน้อยใช้มืออีกข้างค่อยๆลูบหลังของน้องเพื่อให้น้องค่อยๆเรอออกมานะคะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะขอถามคุณหมอค่ะอีกหนึ่งข้อที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องการฉีดวัคซีนการฉีดวัคซีนกับเด็กเนี่ยค่ะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหรือว่าจำเป็นขนาดไหนคะคุณหมอ
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเขาอยู่ในท้องแม่เนี่ย
ค่ะ
ท้องแม่เป็นสถานที่ที่ปราศจากเชื้อเขาออกมาสู่โลกใบนี้มันมีเชื้อโรคมากมายที่พร้อมจะจู่โจมการที่เขามีภูมิคุ้มกันจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เขาเจ็บป่วยเริ่มแรกเนี่ยตอนแรกเกิดคุณหมอกุมารแพทย์จะฉีดวัคซีน step แรกที่โรงพยาบาล
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีการนัดต่อเนื่องวัคซีนของเด็กเนี่ยมีเยอะมากเนาะ detail ตารางนัดให้คุณแม่สังเกตจากสมุดฝากครรภ์
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นเนี่ยจะมีตารางนัดการฉีดวัคซีนของลูกสมุดตัวนี้อย่าเพิ่งทิ้งเพราะว่าบางคนคลอดแล้วลืมไว้บ้านก็แนะนำว่าต้องติดตัวเพราะว่ายังต้องฉีดวัคซีนน้อง
อ๋อ
จนถึงประถมป.6
ก็คือยังสามารถย้อนดูประวัติได้ด้วย
ได้ค่ะเวลาฉีดเขาก็จะสแตมป์ลงในสมุดบันทึกว่าลูกได้ครบไหม
ค่ะ คุณหมอวันนี้ได้ข้อมูลที่สำคัญแล้วก็ครบถ้วนมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า EP นี้เป็น EP สุดท้ายแล้วคุณหมอส่วนใครนะคะที่ยังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้สามารถย้อนกลับไปดูเราได้ตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้ได้เลยเพราะว่าสาระครบถ้วนแล้วก็จัดเต็มนะคะมอบให้กับคุณแม่ทุกๆท่านมากไม่ว่าจะเป็นคุณแม่นะคะที่วางแผนจะมีลูกจนถึงกระทั่งคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่จนถึงหลังคลอดหรือการวิธีการดูแลลูกหรือการเตรียมข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยแนะนำเลยว่าถ้าใครพลาด EP ไหนต้องรีบกลับไปย้อนดูและถ้าใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโอเล่คุณหมอชะเอมแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ